คุณชมพูอธิตาพยัคฆ์นะคะ นางร้ายไทยแลนด์คนแรกแล้วก็วันสิริ brand endorser ขึ้นทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเขินเหมือนเดิมเลย ขอบคุณนะคะสำหรับโอกาสดีๆ ที่ทางโรงพยาบาลวันสิริได้มอบให้กับชมพูนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่แรกเริ่มไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็พร้อมและยินดีที่จะสนับสนุนให้ชมพูได้เดินไปในเส้นทางนั้นๆตลอดเลยนะคะ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะเคยมาที่โรงพยาบาลวันสิริหลายครั้งแล้วก็ตามนะคะ วันนี้มาในฐานะนักแสดงสาวท่านหนึ่งนะคะ เป็นนางร้ายหน้าใหม่ในดวงใจของคนดื้อนะคะ ค่ะก็วันนี้มา ทำ ปฏิบัติภารกิจหนึ่งภารกิจนะคะ ที่จะมอบความสุขให้กับทุกคน แล้วก็มาในนามของ แบรนด์ endorser นะคะ ใครขำจะโดน ค่ะ ก็ อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนชมพูสนับสนุนทางโรงพยาบาลวันสิริด้วยนะคะ ช่วยกันโปรโมทแล้วก็เป็นเป็นปากเป็นเสียงนะคะ ในการที่จะนำเสนอเอ่อเรื่องราวดีๆของทางโรงพยาบาลวันสิริให้ทุกคนได้รับรู้กันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องชมพูด้วย ค่ะและลำดับต่อไปนะคะถึงพิธีการสำคัญนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะนายแพทย์สรันวรรณจำรัสนะคะ ผู้บริหารโรงพยาบาลวันสิรินะคะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์การทักษะวณิชานะคะ ตัวแทนจากโรงพยาบาลวันสิรินะคะ ขอเรียนเชิญคุณชมพูนะคะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณปรีดียุทธรัตนงามหรือครูก้องนะคะ ขึ้นบนเวทีเพื่อเริ่มพิธีค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะ และนี่จะเป็นการเซ็นสัญญาร่วมกันนะคะ ระหว่างโรงพยาบาลวันสิรินะคะ และบริษัทไอ
มันควรกลับเหรอ
เอส Multimedia ค่ะ
มันไม่ได้สี่คนอ่ะใช่ไหมช่างมัน
ตอนถอย เมื่อกี้ตอนซูมเอาออกอะ
ไม่ไม่ถอยแล้วสุดแล้วใกล้ไปอ่ะ
เราจะฟังมา
หึ
และนี่นะคะก็แต่งตั้งนะคะวันสิริ brand endorser อย่างเป็นทางการนะคะ คือคุณชมพูอาทิตาพยัคฆ์นะคะ เดี๋ยวเชิญท่านถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณหมอกมลด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องตรงกลางนะคะ
อ่ะไม่พอ
และอีกหนึ่งสิ่งที่น้องชมพูจะได้จากโรงพยาบาลวันสิริก็คือเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนะคะ
โอ้
มอบแบบเป็นทางการอ่านไปถ่ายรูปเลย ลง Facebook ลง ไอ จี กันเยอะๆนะคะ แท็กกันมาเลยนะคะ โรงพยาบาลของเรา at วันสิริ Hospital ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องชมพูหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็พิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอให้ทุกท่านนะคะ พักเบรกกันสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายหรือช่วงถัดไปเดี๋ยวเรานะคะจะมีกิจกรรมนะคะจากแพทย์นะคะมาให้ความรู้เนาะรวมถึงเดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะคะจากน้องชมพูด้วยตอนนี้เชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ
ไอ้ที่น้องพูดกับอะไรไหม อันนี้
น้องภูพี่ไลฟ์อยู่
แล้วก็ทางนี้นะคะมีอาหารว่างนะคะทุกท่านค่ะใครที่
บ้านเบส อันนี้บ้านบ้านเบส
สวัสดีค่ะทุกคน
ได้ในส่วนของคูปองนะคะมันมาแลกอาหารได้เลย อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ รบกวนเชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อะไรนะ ทวิตทวิตมันถึงถึงโอ้ยเซ็งอ่ะ
ทวิตติดเทรนอยู่นะ
แท็กผิดอ่ะ
ขอถ่ายวีโอนะ เยี่ยมนะคะอีกรอบนะคะ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายอีกช่วงหนึ่งเราจะมีนะคะกิจกรรม Meet and Greet นะกับน้องชมพูนะคะ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้เรามีเบรกนะคะสามารถนำ
แล้วใส่เหรอ
ใส่ไม่ได้
คูปองมาแลกอาหารได้ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อ แล้วเราก็ทิ้งไว้เลยเหรอ
ฮะ
เราก็ทิ้งเลย
ระหว่างนี้ใครที่อยากจะทำศัลยกรรมฟรีกับโรงพยาบาลของเราไปทำคอนเทนต์ได้ก่อนเลยนะคะ แท็กมากันเยยอะๆนะคะ
อ๋อ มันฟิลเตอร์อะไรอะคางใหญ่คางเล็ก
แฮชแท็กอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
สี่สามห้าเอาให้สว่างขึ้นอ่ะ วันนี้แฮชแท็กเป็นครับเป็นอะไรคะ
วันนี้แฮชแท็กนะคะเป็นวันสิริ X ชมพูนางร้ายไทยแลนด์นะคะ
อ่า
วันสิริภาษาอังกฤษนะคะ X ชมพูภาษาไทย
วันสิริภาษาอังกฤษนะคะ ใช่นางร้ายไทยแลนด์นะคะ
งั้น
และวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะคุณหมอการสวัสดีค่ะ คุณหมอการนะคะเป็นวิสัญญีแพทย์จากโรงพยาบาลของเรานะคะซึ่งคุณหมอการทำจมูกที่นี่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เนี่ยหน้า เนี่ยมันแบบว่าเป็นฟิลเตอร์ อุ้ยโป๊ะโป๊ะ น้องโป๊ะน้องโป๊ะไม่ได้ห้ามดู
เดือนแล้ว นะคะ ตอนนี้ไปทำคอนเทนต์ก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ
อ้าวหมดแล้ว ยังไม่ได้ครับมันไม่ได้เหมือนกัน
พี่วิสองชุด
ยังไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็สามารถพักเบรกได้นะคะ
เอา เอาเสื้อกระเป๋าไหม
ใครอยากคุยกับน้องชมพูบ้างอ่ะน้องชมพูค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป้
สวัสดีค่ะน้องโพ
เสื้อสวยนะคะวันนี้
เข้าตีมเลยค่ะ
อะไรนะคะ
เข้าตีมเลยโรงพยาบาลฟ้า
เข้าธีมเลยเนี่ยทำกันบ้านใช่ไหมใส่สีฟ้ากันมาเนี่ยฟ้าหวาน
แดง
อุ้ยใส่สีฟ้าสวยจังเลยค่ะ หัวใจสีฟ้าใช่ไหม
สีชมพูสิ
จ้า
เออ
แล้วหัวใจสีชมพูสีไอ้ยหัวใจชมพูสีอะไรคะ
หัวใจชมพูสีอะไรคะ
หัวใจของชมพูเป็นสีฟ้าค่ะเพราะว่าเป็นสีของโรงพยาบาล
อ๋อ
แม่แม่แม่
อ่าโอเค
อ่ะ
คนมีเรื่องจะเล่า
อย่างไร
อ่า
ยังไง ยังไงซิ
อ่า
อย่างไร
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ ก็วันนี้ไปห้องประชุมมา
อ่า
จะมีรายการเร็วๆนี้แล้วนะ
นี
อุ้ย
่
อะไรกันอะไรคะ
เดือนหน้ามีนา
อุ๊ยน่าดูแน่เลย
น่าดูมากเลยใช่ไหม
ในไหน
รอชมนะคะรอชม มันเป็นมันเป็นรายการที่ทำมาเพื่อชมพูเลย
ไอ
เอ๊ะขับรถหรือเปล่า
การขับรถ
แข่งรถแน่เลย
แนวไหนอ่ะ รายการแนวไหน
เอาแหนูเป็นนางร้ายนะหนูก็ขายความร้ายสิ
อ๋
อ๋อ
ตลกได้ไง
อ
แต่ตลกเราลุ่งนะ
เลยเหรอก็ไม่แน่รอดูในรายการมันคือมันคือรายการที่แบบเกิดมาเพื่อหนูแล้วหนูเกิดมาเพื่อรายการนี้
อ๋อ
อยากตลก
รอดูเลยไหม
ด่าโดน
พี่อ้ำบอกว่าตลกหกฉาก
<laughs> ไม่รักพี่อ้ำละ
ใช่ ไม่ใช่ รอดูรอดู ค่ะ
ฮะ ฮะ
อะไรทำอะไรทำอะไร
อะไรนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ได้ผู้จัดการแล้วหนึ่ง นั่นแหละก็เลยอยากจะให้ทุกคนอ่ะติดติดจอรอชมนะคะแล้วก็ เดี๋ยวมีแฮชแท็กกันมาดีกว่าเนาะ จะเป็นรายการที่ทำร่วมกับพี่พลอยนี่แหละ
พี่พลอยเหรอ
อ๋อ
ใช่
ออกทางไหนนะคะออกทางออกทางโทรทัศน์เหรอ
ค่ะ
ออกช่องไหน
YouTube
อ่าออนไลน์ค่ะ
โอเคอะไร
ออนไลน์
อะไรช่องแปดเหรอคะใช่ไหม แล้วมี
หนูจะบอกว่าช่องไหนล่ะ ทุกคนทานอาหารว่างก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน
ได้เลย
เล่นเกมหรือเปล่าจับฉลากไม่ใช่เล่นเกม
มีจับฉลากใช่
ใช่ คล้ายๆกัน
จับให้ได้พี่นะลูก
ได้ถ้าเกิดว่าจับได้พี่เป้พี่เป้สนใจจะเอ่อตั้งเป้าไว้ไหมว่าอยากได้รางวัลอะไร
พี่เป้ เออ
มี
เออเอาอะไรดี
มีเสริมจมูกใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีก
อันนั้นทำคลิปได้เลยให้ทำคลิปส่งเข้ามาแต่วัน
โอ้ยเราเสริมจมูกเราเสริมจมูก
อ๋อ
นี้ได้เลยสองรางวัลเป็นจากพรีเซนเตอร์ดูแลผิว
อ๋อใช่ถ้า
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นวันนี้มีสองรางวัลก็จะเป็นได้ผิวสวยๆกลับบ้านไปนะคะ
เดี๋ยวจะได้ผิวสวยเหมือนน้องภูไง
นี่
แต่ใครอยากได้ศัลยกรรมอย่าลืมทำคลิปนะคะ
ใช่
มัม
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 มัมอยาก
มัม
มัมทำอะไร
เพิ่มเพิ่ม size up
อัพอัพหน้าอก
อ๋อ มัมอยาก up size
ไป
มัมอยาก up size ได้เดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณหมอให้
เออ
จะเป็นคำไหนดีคะ
เอาเอากี่ซีซีบัม
กี่ซีซี
โอ้ย
วันพันไม่ต้องเดินแล้วมั้งเอ้ย
มันมีคนแอบยิ้มด้วยแหละมองไปแล้วก็
ไหน
ใคร
ถ่ายไปด้วยยิ้มไปด้วย
ใคร
ใคร
คุณพี่คนนั้น
พี่
พี่เขายิ้มพี่เขายิ้มค่ะงั้นเดี๋ยวให้ทุกคนทานของว่างกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนช่วงจับรางวัล
ได้จ้ะ
นะคะ
โอเคค่ะ
จุ๊บ
ถูก
เชิญรับทานอาหารด้านนี้ได้เลยนะคะ
อ่า
เอ๊ะเขาแจกเขาแจกแล้วมั้ยแจกแล้ว
งั้นพอแล้วไหมพอก่อนเนาะ
ไหนยังไม่ได้เลย
งั้น
แล้วมัน
เราเรามีลูกชิ้นลูกชิ้นร้านใสสะอาดอันนี้เป็นคนไข้ของเราเองเขาก็อร่อยก็เลยให้มาลองทานดู
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ส่วนแม่ก็ไม่ใช่คนไข้
งั้นเราบอกว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่แล้วกันนะ
ใช่เดี๋ยวกันมันใหม่
เชิญเชิญถ้าตามสบายตามสบายตามอัธยาศัย
งั้นปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
คุณหมอกันหล่อๆเมื่อกี้เป็นคุณหมอดมยาของเรา
ปิดยังไงอ่ะ
เราก็เปลี่ยนหมอเนี่ยจากเดิมให้กลายเป็นหล่อแบบนี้
นี่ไหม
ทางนี้อีกทางหนึ่งอ่ะนั่นแหละ
หนึ่งแปดสิบแปดค่ะ
สิบแปดค่ะคนไหนคะอ้าวคนนี้คนที่ชอบกินลูกชิ้นนะ หมายเลขสิบแปด นะคะ อีกห้ารางวัลนะคะมา
สองลูก
ไปค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะคนไหนคะ มีไหม มีบัตรหรือเปล่า สิบเอ็ดนะคะ อ่ะสี่รางวัลสุดท้ายสี่รางวัลสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ
หมายเลข ยี่สิบสี่ค่ะ ท่านไหนคะ อ่ามีบัตรนะคะเรียบร้อย
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าค่ะ อ่ามากับดวงยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ยี่สิบสองค่ะ อ่า อ่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวสุดท้ายนะ หมายเลขสุดท้ายที่จะได้ถ่ายรูปนะคะแบบ Exclusive เอาหมายเลขอะไรคะ เท่าไหร่ อ่าตีกันแล้วเริ่มนะคะ เอาหลุนหลุนหมายเลข
แปดค่ะ
แปดค่ะ อ่ะเดี๋ยวยกมือหน่อยหมายเลขแปดท่านไหนคะมีบัตรใช่ไหม
มีมั้ง
เช็คก่อน
มีมั้งคะ
มีไหมคะ
มีมั้งคะ
มีมั้งคะ
มีมั้งคะไม่ได้นะ
มีแหละเนาะ
อ่ามีนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือกับทุกท่านนะคะ ยินดีกับทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรานะคะไปถ่ายรูปกับหมายเลขสิบสี่หมายเลขสี่ก่อนนะคะด้านหน้าได้เลยนะคะขอเชิญหมายเลขสิบสี่กับหมายเลขสี่ก่อนนะคะ
นี่พี่ ได้อยู่แล้ว ของพี่ได้ถ่ายอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวน้องชมพูเชิญนะคะ
อ๋อ
เอาหมายเลขสิบสี่กับหมายเลขสี่นะคะอ่ะ
แล้วเราไปถ่ายไม่ได้ใช่ปะ เดี๋ยวค่อยถ่าย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะคะอีกสิบหมาย